สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai raths TV วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับปืนใหญ่ที่ทรงพลังและมีชื่อเสียงจากกองทัพสหรัฐอเมริกา นั่นคือ M หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ปืนใหญ่ลากจูงขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตรที่ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับการรบทั้งในรูปแบบการโจมตีและการป้องกัน M หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยมีหน้าที่หลักคือการยิงสนับสนุนระยะไกล สามารถยิงได้ไกลถึงกว่า ยี่สิบสอง กิโลเมตร ด้วยกระสุนมาตรฐานและมากกว่า สามสิบ กิโลเมตร เมื่อใช้กระสุนพิเศษจุดเด่นของมันคือความแม่นยำความแข็งแรงและความสามารถในการเคลื่อนย้ายด้วยรถบรรทุกหรือเฮลิคอปเตอร์ ทำให้กองทัพสามารถปรับใช้ได้อย่างรวดเร็วในทุกสภาพสนามรบ M หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ยังถูกใช้งานในหลายประเทศทั่วโลก ไม่ใช่แค่เพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้น แต่ยังรวมถึงกองทัพพันธมิตรซึ่งพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพสูงในการปฏิบัติการทางทหาร ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Thai raths TV เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากเราขอบคุณครับแล้วเจอกันในตอนต่อไปครับฝากกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ